ทุเรียนวิธีกินให้เป็นยา วิธีกินให้เป็นยา ฆ่าเชื้อโรค ถ่ายพยาธิ ลดความอ้วน วิธีกินทุเรียนให้เป็นยา ขับล้างลำไส้ ขับถ่ายได้ดี รู้หรือไม่ ผลไม้อย่างทุเรียนไม่ได้ทำให้คุณอ้วน เพราะในทุเรียนมีกากที่เป็นเส้นใย หยุบหยับในเนื้อ เส้นใย ซึ่งช่วยในเรื่องของการขัดล้างลำไส้ขับถ่ายได้ดี แถมทุเรียนยังมีสรรพคุณมากมาย เช่น ช่วยฆ่าเชื้อจากกำมะถันในเนื้อ เป็นเสมือนยาปฏิชีวนะอ่อนๆ ถ่ายพยาธิ ช่วยเผาผลาญจากความร้อนของกำมะถัน จึงทำให้ลดความอ้วน มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์และวิตามินอีสูง จะช่วยป้องกันและรักษามะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม ลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอล ต้านความแก่ วิธีกินทุเรียนให้เป็นยาอย่างถูกต้อง ควรทานในช่วง ตื่นนอนตอนเช้า ช่วงเวลา ตี 5 ถึง 7 โมงเช้า ควรทานครั้งละไม่เกิน 2-3 พู เท่ากับ 4-6 เม็ด หรือเกือบครึ่งลูก กินได้ทุกพัน หลังจากนั้นก็ให้ดื่มน้ำอุ่นตามคำแนะนำ ควรงดอาหารเช้าของวันนั้นๆ และกินติดต่อกันเป็นเวลา 2 วัน เพราะความร้อนจากสารกำมะถันและเส้นใยในทุเรียนจะไปช่วยชะล้างสิ่งสกปรกต่างๆภายในลำไส้ และยังช่วยให้ร่างกายสดชื่นอีกด้วย อาจกิน2 พูแทนข้าวมื้อเย็นก็ได้ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ